ทำตามนี้ชีวิตดีแน่ เผยเคล็ดวิธีฝึกเจริญสมาธิและปัญญา การสร้างบุญบารมีสูงสุดและยิ่งใหญ่ การทำสมาธิเป็นการฝึกปฏิบัติตนให้มั่นคงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้บุคคลที่ทำสมาธินั้น การเจริญภาวนานั้นเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา วิธีการฝึกเจริญภาวนานั้นเรียกได้ว่าต้องทำไปเป็นลำดับขั้น คือเริ่มด้วยสมาธิก่อนจนชำนาญแล้ว จึงก้าวไปถึงการเจริญปัญญา สมาธิคือการที่มีใจตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างแน่วแน่ กล่าวในภาษาชาวบ้านก็คือ การมีใจจดจ่ออยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง การทำสมาธิแบบนี้ไม่ได้เน้นการเข้าถึงนิพพาน แต่ก็เป็นพื้นฐานที่ดีหากต้องการปฏิบัติต่อไปในขั้นสูง หากแต่มีประโยชน์ที่เห็นได้ทันที ก็ได้จากในชีวิตประจำวัน ทำให้เรามีจิตใจผ่องใส จิตไม่เศร้าหมอง ต้องคอยกังวลอยู่กับอาการของโรคร้ายที่ต้องเผชิญหน้า เพราะว่าระดับจิตใจได้ถูกฝึกมาให้มีความนิ่งดีแล้ว เมื่อจิตมีความนิ่งเป็นสมาธิดีแล้ว ย่อมมีพลังแรงกว่าใจที่ไม่มีสมาธิ ดังนี้เมื่อจะคิดทำอะไรก็จะทำได้ดี และประสบผลได้เร็วกว่าคนปกติที่ไม่ได้ผ่านการฝึกสมาธิมาก่อน วิธีการทำสมาธิที่ได้ผล และเป็นที่นิยมได้ถูกนำมากล่าวแนะนำไว้ในที่นี้แล้ว เริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานและขั้นตอนต่างๆ โดยท่านสามารถอ่านทีละหัวข้อตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. การทำสมาธิสามารถทำได้ทุกขณะอิริยาบถ ท่านพ่อลี พระอาจารย์ลีธรรมทโร พระสายธุดงค์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งแห่งภาคอีสาน ได้เคยให้คำอธิบายวิธีการทำสมาธิในชีวิตประจำวัน เวลาที่จะทำสมาธินั้น ท่านได้อธิบายอย่างง่ายๆไว้ว่า ทำได้ทั้งยืน เดิน นั่ง และนอน ในอิริยาบถทั้งสี่นี้ เมื่อใดที่ใจเป็นสมาธิ ก็ถือว่าเป็นภาวนามัยกุศล ซึ่งถือเป็นกุศลกรรมสิทธิ์เฉพาะตัว ถือว่าได้บุญด้วยอย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงพอสรุปจากคำแนะนำของท่านไว้ดังนี้คือ การยืน ทำโดยยืนให้ตรง วางมือขวาทับมือซ้าย คว่ำมือทั้งสอง หลับตาหรือลืมตาสุดแท้แต่จะสะดวก ในการทำแล้วเพ่งไปที่คำว่า พุทโธ จนจิตตั้งมั่นได้ การเดิน เรียกว่าเดินจงกรม ให้กำหนดความสั้น ความยาว ของเส้นทางที่จะเดินสุดแท้แต่เราเอง ควรจะหาสถานที่และเวลาที่เหมาะสม ไม่อึกทึกคึกโครม และไม่มีสิ่งรบกวนจากรอบข้าง นอกจากนั้นที่ที่จะเดินไม่ควรสูงสูงต่ำต่ำ แต่ควรเรียบเสมอกัน เมื่อหาสถานที่และเวลาที่เหมาะสมได้แล้ว ก็ตั้งสติ อย่าเงยหน้าหรือก้มหน้านัก ให้สำรวมสายตา ให้ทอดลงพอดี วางมือทั้งสองลงข้างหน้าทับกัน เหมือนกับยืน การเดินแต่ละก้าว ก็ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรมว่า พุทโธ โดยเดินอย่างสำรวม ช้าๆไม่เร่งรีบ กำหนดรู้ในใจ การนั่งคือ นั่งให้สบาย แล้วเพ่งเอาจิตไปที่การบริกรรมคำว่าพุทโธ ท่องภาวนาไว้เป็นอารมณ์ ให้กำหนดรู้อยู่ในใจ การนอนคือให้นอนตะแคงข้างขวา เอามือขวารองศีรษะ ยึดมือซ้ายไปตามตัว ไม่นอนขด นอนคว่ำ หรือนอนหงาย แล้วก็สำรวมสติตั้งมั่นด้วยการภาวนาคำว่า พุทโธ ให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเช่นกัน 2. ข้อแนะนำและการเตรียมตัวก่อนการทำสมาธิ 2.1 การหาเวลาที่เหมาะสม เช่น ไม่ใช่เวลาใกล้เที่ยง เป็นต้น จะทำให้หิวข้าว หรือทำใกล้เวลาอาหาร และไม่ทานอิ่มเกินไป เพราะจะทำให้ง่วงนอน หรือเวลาที่คนในบ้านยังมีกิจกรรมอยู่ ยังไม่หลับเป็นต้น 2.2 การหาสถานที่ที่เหมาะสม ไม่ใช่ต้องทำในที่อึกทึก เพราะสมาธิจะเกิดขึ้นได้ยาก 2.3 ควรทำสมาธิหลังจากเสร็จจากธุระภารกิจต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วเช่น หลังจากอาบน้ำแล้ว ขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีนัดหมายกับใครแล้วเป็นต้น 2.4 อยู่ในอาการที่สบาย คือการเลือกท่านั่งที่สบาย ท่าที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้นาน โดยไม่ปวดเมื่อย และเกิดเหน็บชา อาจจะไม่ใช่การนั่งขัดสมาธิก็ได้ แต่การนั่งขัดสมาธิ ถ้าทำได้ถูกท่าและชินแล้ว จะเป็นท่าที่ทำให้นั่งได้นานที่สุด อย่างไรก็ตามไม่ควรอยู่ในท่าเอนหลังหรือนอนเพราะความง่วงจะเป็นอุปสรรคเมื่อร่างกายได้ขนานกับพื้นโลกจะทำให้ระบบของร่างกายพักการทำงานโดยอัตโนมัติทำให้ต้องใช้กำลังในการทำสมาธิมากกว่าการนั่ง 2.5 ไม่ควรนึกถึงผลหรือปรารถนาในลำดับขั้นของการนั่งในแต่ละครั้งเช่นว่าจะต้องเห็นโน่นเห็นนี่ให้ได้ในคืนนี้เป็นต้นเพราะจะเป็นการสร้างความกดดันทางใจโดยไม่รู้ตัวและเกิดความกระวนกระวายทำให้ใจไม่เกิดสมาธิใจไม่นิ่งต้องทำใจให้ว่างมากที่สุด 2.6 ตั้งเป้าหมายในการนั่งแต่ละครั้งเช่นตั้งใจว่าจะต้องนั่งให้ครบ15นาทีก็ต้องทำให้ได้ตามนั้นและพยายามขยายเวลาให้นานออกไปเมื่อเริ่มฝึกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเพื่อให้สมาธิได้สงบนิ่งได้นานยิ่งขึ้น 2.7 เมื่อได้เริ่มแล้วก็ให้ทำทุกวันจนเกิดความเคยชินเป็นนิสัยติดตัวเพราะว่าการทำสมาธิต้องอาศัยความเพียรในการฝึกฝน เพื่อให้เกิดความเคยชินและชำนาญการที่นานๆจะมานั่งทำสักครั้งก็เหมือนกับการมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ 3. การทำสมาธิโดยการนับเพื่อฝึกการควบคุมจิต การทำสมาธิโดยวิธีนี้นั้นมีหลักการนับอยู่หลายวิธีและแต่ละวิธีก็ล้วนแต่มีจุดหมายเดียวกันคือเป็นอุบายหลอกล่อให้จิตตั้งมั่นอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเวลานานได้ทำให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นนายของจิตควบคุมมันได้ วิธีนับแบบต่างๆพอกล่าวโดยย่อได้ดังต่อไปนี้คือ 1.1 การนับโดยการบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพอหายใจเข้าก็นับหนึ่งพอหายใจออกก็นับสองหายใจเข้าต่อไปก็นับสามและหายใจออกต่อไปก็นับสี่บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละหนึ่งตัวเลขที่นับมันจะไม่รู้จบ แต่ท่านอาจจะกำหนดตัวเลขจำนวนสูงสุดก็ได้อาทิเช่นพอถึง100ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เป็นต้นคงไม่ต้องยกตัวอย่างวิธีนี้เป็นวิธีเริ่มต้นที่ง่ายและใช้สมาธิไม่มากนักเพราะเหตุที่เราคุ้นเคยกับการนับในชีวิตประจำวันอยู่แล้วโดยอัตโนมัติเพียงแต่อาการนับมาควบเข้ากับจังหวะการหายใจเข้าออกเพื่อให้มีจิตรู้ตัวอยู่เสมอนั่นเอง 1.2 การนับลมแบบอรรถกถา เป็นวิธีของท่านพระอรรถกถาจารย์ที่ได้นำเอาตัวเลขมาเป็นเครื่องกำหนดร่วมกับการกำหนดลมหายใจ ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักการนับแบบนี้ช่วยฝึกให้ใจมีสมาธิจดจ่อมากกว่าวิธีแรก วิธีนับมีสองแบบ แบบแรกให้นับเป็นคู่ คือเมื่อหายใจเข้าก็ให้นับหนึ่ง เมื่อหายใจออกให้นับว่าหนึ่ง พอเที่ยวต่อไป หายใจเข้าให้นับว่าสอง หายใจออกก็ให้นับว่าสอง สรุปก็คือ ลมหายใจเข้าและออกถือเป็นหนึ่งครั้ง จนถึงคู่ที่ห้าก็ให้ตั้งต้นมานับหนึ่งไปใหม่ จนถึงเลขหกก็ให้มาตั้งต้นนับหนึ่งไป จนถึง7ถึง8ถึง9และ10แล้วตั้งต้นนับหนึ่งไปจนถึง5และนับต่อไปถึง10อีก อีกแบบหนึ่งคือการนับเดี่ยว นับแต่ตัวเลขอย่างเดียว ไม่ต้องคำนึงว่าเป็นลมหายใจเข้าหรือออก แต่ท่านควรจะทำแบบแรกให้คล่องเสียก่อน แล้วจึงมาลองแบบที่สองนี้ เที่ยวที่นับ 1 1 2 3 4 5 เที่ยวที่สอง 2 1 2 3 4 5 6 เที่ยวที่3 3 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ ทั้งสองแบบนี้ใช้วิธีการนับทวนไปทวนมา จนกระทั่งเราเกิดสมาธิ อย่างไรก็ตามขอให้ถือหลักความเพียรเข้าไว้ วันนี้แม้จิตใจจะยังว้าวุ่นอยู่ก็ไม่เป็นไร ลองพรุ่งนี้อีกที ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสงบใจให้เชื่องอยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา และเมื่อนั้นแหละคุณภาพทางจิตและร่างกายของท่านได้ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว การเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นต่างไปจากความเป็นสมาธิตรงที่ สมาธิเป็นเพียงการทำใจให้สงบนิ่ง อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เพียงอารมณ์เดียวแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่ได้นึกคิดอะไร แต่การเจริญปัญญาไม่ใช่การทำให้แค่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุผลในสภาวะที่เป็นธรรม และความจริงในแต่ละสรรพสิ่งว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกขัง คือทุกอย่างเป็นสภาพที่ไม่อาจทนอยู่ในสภาพเดิมได้ เกิดขึ้นแล้วไม่อาจทรงตัวต่อ ต้องเปลี่ยนแปลงไป ทำให้อารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงไปตามวัตถุ ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ตามมา และสุดท้ายคือ ทุกสิ่งไม่มีตัวตน และไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรือเป็นของของใครใดๆทั้งสิ้น อนัตตา ซึ่งแน่นอนว่าวิบากกรรมของเราที่ต้องเผชิญหน้ากับโรคร้ายต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็อยู่กับตัวเรา และมันก็จะดับไปพร้อมกับตัวเราเช่นเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่เราพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัว ให้เป็นไปตามที่กล่าวมานี้ได้ ก็ถือได้ว่าได้ทำการชำระจิตให้หมดจดจนบริสุทธิ์ ที่แท้เพราะจิตใจสามารถยอมรับสภาพความจริงทั้งหลาย และความเป็นไปทั้งหลายของโลกได้อย่างแท้จริง ข้อสำคัญคือ การปฏิบัติสร้างบุญบารมีที่ได้กล่าวมานี้ ต้องมีความมากพอ นานพอ และสม่ำเสมออยู่ตลอด อย่าลืมว่าวิบากกรรมใดๆที่เราเคยทำมานั้น มันมีผลมหาศาล หากทำบุญเบาๆ ค่อยๆ ไม่สม่ำเสมอ ก็เหมือนเรากำลังเตรียมน้ำที่จะนำไปดับเพลิงกองใหญ่ๆ แบบค่อยตักค่อยราด แบบนี้ก็ใช้เวลานานกว่าเพลิงจะดับได้ ต้องหมั่นทำให้มาก เสมือนกำลังสูบน้ำด้วยเครื่องแรงดันสูง และมีปริมาณน้ำมากๆ จะได้มีแรงฉีดเยอะๆในการดับไฟได้ เป็นผลสำเร็จและมีความรวดเร็ว